คุณไม่รู้จักเขียนแล้วคุณเขียนอย่างนี้ผมคิดว่าเนี่ยประชาชนทั่วทั้งประเทศอาจจะเห็นอกเห็นใจคุณก็ได้นะเพราะคนเรามันทำผิดกันได้อะแต่นี่คุณไปเล่นเขียนอะไรก็ไม่รู้มาใส่ร้ายป้ายสีเสื้อแดงผมได้บอกพรรคประชาธิปัตย์แล้วนะครับว่าเราจะต้องทำในสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์กลัวและทำในสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ต่อต้านให้ถึงที่สุดเลยครับ ประชาธิปัตย์มันกลัวหมู่บ้านเสื้อแดงมันต่อต้านหมู่บ้านเสื้อแดงเพราะฉะนั้นพี่น้องเสื้อแดงทั่วทั้งประเทศก็จะต้องพยายามเร่งระดมเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงให้ครบ แปดหมื่น หมู่บ้านในปีนี้ให้ได้ครับ ข้อต่อไปนะพรรคประชาธิปัตย์ครับคุณควรจะเขียนในปฏิญญาของคุณนะครับว่าข้าพเจ้า จะต้องไม่อนุญาตให้ฝรั่งต่างชาติมาประมูลทรัพย์สินของปลสในราคาที่ถูกแสนถูกเป็นอันขาดเลยครับ ใช่ไหมฮะ พรรคประชาธิปัตย์ปรสเขาผมฟังเขาอภิปรายในสภานะเขาพูดไปแบบแบบน้ำขุ่นๆภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าพูดไปแบบหน้าด้านด้านคุณเป็นรัฐบาลอยู่ แล้วคุณบอกว่าปรสเนี่ยคุณไม่ได้ดูแลมันไม่ได้ครับเพราะในประเทศชาติบ้านเมืองมันไม่มีองค์กรเหนือรัฐนะครับมันไม่มีรัฐเหนือรัฐมันไม่มีรัฐซ้อนรัฐเพราะฉะนั้นคุณที่คุณบอกว่าปรสไม่เกี่ยวข้องกับคุณไม่ใช่ครับคุณเป็นรัฐบาลในขณะนั้นคุณเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เกิดความพินาศยับเยินของปรสพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องรับผิดชอบด้วยครับ ปรสนี่นะครับ เอาทรัพย์สินเน่าๆนี่นะผสม ผสมกับทรัพย์สินดีๆแล้วไปประมูลเนี่ยท่านอยู่ที่นี่ท่านคงรู้จักเรื่องปลาทูดีสมมติปลาทูตัวละยี่สิบบาทสมมตินะฮะปลาทูตัวละยี่สิบบาทเข่งหนึ่งมีร้อยตัวเพราะฉะนั้นเข่งหนึ่งเราก็ขายได้ สองพัน บาท สองพัน บาทนะครับบังเอิญมีปลาทูเน่าสองตัวอยู่ในเข่ง วิธีที่ถูกต้องก็คือดึงเอาปลาทูเน่าทิ้งไปใช่ไหมครับและขายที่เหลือจะได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับ ไอ้สองตัวนั้นทิ้งไปเลยใช่ไหมครับไอ้นี่ในสมัยพรรคประชาธิปัตย์ไม่รู้มันคิดยังไงนะมันขายยกเข่งไปเลยพอขายยกเข่งนี่คนมาดมดู มันเน่านี่หว่าปลาทูเน่านะฮะไม่ใช่หอยเน่านะครับ ปลาทูเน่านะฮะผมไม่รู้ว่าหอยเน่าคือใครนะฮะ ปลาทูเน่านี่คุณต้องดึงออกไปสองตัวสิ ใช่ไหมครับ คุณได้ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทแต่นี่มันมันอะไรผสมกันไปเลยนะครับเอาของเน่าผสมกับของดีแล้วขายไปเอาคนมาซื้อเฮ้ยไอ้นี่มันของเน่านี่มา เมื่อเน่าอย่างนี้ฉันซื้อห้าร้อยบาทก็พอ ดังนั้นแทนที่จะได้เงิน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทกลับกลับได้ห้าร้อยบาทนี่คือความเสียหายของประเทศชาติบ้านเมืองใช่หรือเปล่า แล้วข้อสุดท้ายนะพรรคประชาธิปัตย์ไม่ใช่ข้อสุดท้ายแล้วอีกสองข้อ ข้อต่อมาพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยต้องบอกว่าข้าพเจ้าจะต้องไม่ให้ความร่วมมือกับคณะรัฐประหารและพวกทหารเผด็จการเป็นอันขาด พวกคุณเนี่ยคุณต้องตอบคำถามผมนะพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ คุณต้องตอบคำถามผมนะเมื่อปีสองสี่เก้าศูนย์นะนายควงอภัยวงศ์เนี่ยทำไมไปยอมเป็นเครื่องมือของคณะรัฐประหารไปเป็นนายกรัฐมนตรี คุณไปยอมเป็นเครื่องมือเขาได้ยังไงคุณปฏิเสธได้นะข้าพเจ้าไม่เอาหรอกครับเพราะพวกคุณรัฐประหารประชาธิปัตย์เนี่ยพ่อพยายามโฆษณาตลอดเวลาว่าพรรคเขาต่อต้านรัฐประหารผมว่าไม่จริงครับ ตั้งแต่ตั้งพรรคเลย นะควงอภัยวงศ์เนี่ยรับเป็นนายกรัฐมนตรีให้กับคณะรัฐประหารที่สร้างความฉิบหายวิบัติให้กับชาติบ้านเมืองมาจนถึงทุกวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ต้องรับผิดชอบครับ เพราะฉะนั้นปฏิญญาข้อที่เจ็ดก็คือข้าพเจ้าจะต้องไม่รับใช้คณะรัฐประหารเป็นอันขาดเอาแล้วครั้งที่ผ่านมาเห็นไหมฮะไปตั้งรัฐบาลในค่ายทหารนี่ก็คือการรับใช้คณะรัฐประหารในรูปแบบหนึ่งใช่หรือเปล่าครับ นี่